คำว่า 创可贴 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 创 ที่แปลว่าแผล 可 ที่แปลว่าได้ และคำว่า 贴 ที่แปลว่าติดหรือแปะ 创可贴 แปลว่าพลาสเตอร์ยา หรือว่าพลาสเตอร์ปิดแผลนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น 贴上创可贴 ติดพลาสเตอร์ยา 我想买两片创可贴 ฉันอยากซื้อพลาสเตอร์ปิดแผล 2 ชิ้น คำว่า 想 แปลว่าอยาก ต้องการ 买 แปลว่าซื้อ 两 แปลว่าสอง ใช้กับจำนวน 片 แปลว่าแผ่น เป็นคำลักษณะนามของพลาสเตอร์ยานะคะ 两片创可贴 ก็คือพลาสเตอร์ยา 2 ชิ้น หรือว่าพลาสเตอร์ยา 2 แผ่นนั่นเองค่ะ มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีตคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @hao de ได้เลยค่ะ